ปลาตัวใด
ห้องครัวลาวสูง ห้องครัวลาวเลยลาวลุ่มหรือลาวสูง
เราลุ่ม
ห้องครัวลาวลุ่ม ลาวลุ่มแล้วลาวสูงลาวต่ำลาวล่างก็เหมือนกันแหละครัว แต่นี้ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ว
จนหมองหมดบ่ได้ใส่มัน
ก็ขี้ดินไอ้นั่นมาขี้เถ้าไอ้ขี้ ควันมันไปเกาะหม้อเกาะไหมันลำบากล้างยากล้างใช้ หม้อไฟฟ้ากันหมดแล้วจะเป็นลาวไหนก็ทันสมัยหมดแล้วจะใช้เวลามีงาน แต่ง เท่านั้นแหละที่ต้องใช้
เดี๋ยวจะเอาน้ำอุ่นๆมาใส่
ไม่เหมือนบ้านเราเวลาประเทศไทยเวลามีงานแต่งงานบวชงานศพ ก็ อุปกรณ์ที่วัดอย่างเดียวสะดวกสบาย ทำบุญนิดหน่อยก็ ทุกอย่างพร้อมหมด หม้อไหถ้วยชาม เก้าอี้ทุกอย่างในวัดหมด อันนี้ครับ ห้องครัวบ้านเรา เป็นห้องครัวแบบโบราณนะครับ อนุรักษ์ไว้แต่ใช้ทำกับข้าวจริงๆก็อยู่บนบ้านอีกทีนึง ใช้ไฟฟ้าใช้เตาแก๊ส อันนี้ใช้เฉพาะ ข่าวจำเป็นต้องใช้ฟืน เราจำเป็นนะครับใช้เวลาจำเป็น ไฟดับถ้าไฟดับไม่มีไฟจริงๆหรือไม่มีแก๊สจริงๆ ครัวจริงของเราก็อยู่ข้างบนนี้ครับ อันนี้ เป็นห้องด้านเป็นบ้าน เป็นโรงจอด ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ ฝนตกมาท่วมหมดเลยครับแถวนี้ ท่วมมาถึงบันได2ขั้น นี่ครับเวลาใช้จุด ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ใช้เวลานานๆ จำเป็นต้องใช้ไฟนานๆก็ใช้ฟืนข้างนี้ข้างล่างนี่แหละครัวล่างนี่แหละ เพราะมันจะควัน ไฟมันเยอะ ดูเล่นใช้พลาสติกเลย เชื้อเพลิง มันเหม็นนะแม่
อ๋อ เหม็นแป๊บหนึ่งมันก็ดี ต้มน้ำใบสามดวง สามดวง
บางที่ตลาดนัดเมืองไทยนะเวลาเขาจะจุดไฟแบบ ย่างปลาย่างเนี่ยย่างหมูย่างไก่อะไรเนี่ย เขาใช้พลาสติก ติดยางที่มัดถุงอ่ะ
เออ
โอ้ยเป็นกำเลยเหม็นเหม็นมากเลย
ตัวนั้นมันเหม็นนะตัวนี้มันไม่ค่อยเหม็น
ใช่เหม็น ประเทศไทยยังทำอย่างนั้นเลยอ่ะ
ตัวนี้มันยังไม่ค่อยเหม็น
ตลาดนัดแท้ๆเลยนะ มักง่ายมากเลยตามตลาดนัดประเทศไทยอะ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดบางที่ เล่นใช้ถุงพลาสติกที่มัด หนังยางที่มัดถุงพลาสติกอะเผา และกลิ่นก็ยังอยู่เนี่ยนะ
ตัวนั้น
กว่ามันจะจางหายนานนะ
มันขิวสุดเด้
ใช่ ติดทานอยู่นั่นนะเวลา ไปซื้อเวลาก็
ขิวนาน
ย่างหมูย่างไก่อะไรเงี้ยแบบย่างถ่านอะ ยังกลิ่นเหม็นอยู่เลย
ขิวนานนานตัวนั้น
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้สามฤดู
หน่อไม้สดๆเราก็เพิ่งไปเก็บมาจาก ไร่เมื่อกี้เนี่ย ไม่ตั้งใจจะไปเก็บหรอกแต่ไปดูไร่ข้าวโพดเรา ว่าเราจะตัด ต้นที่หักออกไปแล้วได้ตอนไหนเพราะว่าเดินเข้าไป น้ำมันท่วมดิน ยังไม่แข็งยังเละเหยียบเข้าไปจมพื้น จมขาไปเลย นี่ต้นไม้หลังบ้านเรานะครับ พาเดินเที่ยวชมในบ้านนะครับ บ้านภรรยาผมเอง นี่ครับ อันนี้ ฝ้านี่ก็ทำแบบนี้คือลูกชายเป็นคนทำนะครับ เงินก็ไม่ต้องเสียมากเพราะลูกชาย คนทำเอง ไม่แพงมาก ฝีมือสวยมาก ไม้สักทั้งหมดเลยครับไม้สักของเราเอง ไม้สักของภรรยาเองเขา ตัดมาเองแล้วก็สั่งเลื่อยมาสั่งให้ลงเลื่อยเลื่อยให้ ตัดเอง แต่เขาเลื่อยให้ เลื่อยเป็นแผ่นๆให้ คือเขาบอกไม่ต้องไปซื้อ เพราะไม้สักในไร่ของตัวเองมีเยอะ เนี่ยทาง ฝั่งลาวก็ยัง ใช้พวกของแบบนี้อยู่ เป็นตู้เสื้อผ้าแบบสมัยก่อนยังมีอยู่ แต่ทางประเทศไทยจะไม่มีแล้วจะมีตู้แบบ ที่มันหนักหนัก แผ่นหนึ่งหนักๆมากเวลาประกอบเวลาประกอบแล้วยก สองคนแทบจะไม่ไหว เป็น ไม้ขี้เลื่อยอัด ไม้อัดที่มัน ทำลายสวยๆที่นี่ไม่มีนะครับ มีแต่แบบนี้ หายปวดแล้วแหละไม่มี หายปิดทิ้งแล้ว
ดูว่าสิอ่อนจังได้
เนี่ยอันนี้หน่อไม้เก็บไว้ทำกินเองเลย หน่อไม้ใส่ขวดเอาไว้ ภรรยาคนสวยเป็นคนทำเก็บไว้เองเนี่ย ห้อยไว้ก็มี อันนี้ใครรู้จักบ้างครับ ทางนี้เขาเรียกต้นหมากข้อเอาไป
มักข้อ
หมากข้อไปทำกินอีกทีนึง ยังกินสดๆอย่างนี้กินไม่ได้มันกิน ต้องไปทำ แปรแบบ ยังไงไม่รู้ไม่เข้าใจ
เอาน้ำอุ่นใส่แล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็มัดใส่ถุงไปตากแดด
ใครเคยกินมั่งทางประเทศไทย แต่บ้านเราทางประเทศไทยไม่น่าหาไม่น่าจะไม่ค่อยมีอาจจะมีทางภาคเหนือหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่ลาวนี่มีลาวทางลาวเหนือติดกับจังหวัดน่านก็มีถ้าจะมีก็น่าจะแถวน่านแถวเหนือนั่นเนี่ยแถวเชียงรายอะไรน่าจะมีแถวเนี้ย เพราะว่าเขตติดต่อกัน แต่ตัวผมเองก็ไม่เคยกินนะไอ้ลูกนี้
ดีไหม
เขากินยังไงก็ไม่รู้ แต่กิน ลูกสดๆอย่างนี้กินแล้วมันจะฝาดๆ
กินก็แซ่บกินก็ได้เมา
เขาต้องไปนึ่งยังไงก็ไม่รู้ แล้วกินกับข้าวได้เขาว่า มาข้อ ส่วนอันนี้ มะอึมะเขือเทศขน นี่ครับหน้าบ้านเรา อยู่กันสองคนผัวเมีย ผมมาจากเมืองไทยนะครับ มามีภรรยาที่นี่ที่ประเทศลาวมาอาศัยเมียอยู่ ประเทศลาว ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไทยลาว ชาลแนล นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ